สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มีใครรออยู่บ้างเอ่ย วันนี้ปังก็มีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้วันที่ 12 ตุลาคม เหลือเวลาอีก 3-4 วันตัวเลขก็จะออกแล้วนะคะ ก็หวังว่างวดนี้ทุกคนจะถูกหวย คนที่ไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลยดีกว่า ผู้หญิงฝันวันที่ 12 ฝันวันนี้นะ ฝันว่าไปซื้อเนื้อหมูโลละ 81 บาท แต่ย่าซื้อโลละ 51 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าราคาน้ำมันขึ้น 81 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 9 ฝันเห็นเลขธูปใครไม่รู้เลข 118 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 8 ฝันเห็นคนตีค้อง 18 ครั้ง พอมองไปที่ค้องเนี่ย เห็นเลขที่สลักไว้บนค้อง 416 คนนี้เล่นหวยรายวันนะคะ ปังไม่รู้วันนั้นมันออกเลขอะไรนะ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ 9 ฝันเห็นคนท้องผัวเมีย เขาออกลูกแฝดผู้ชาย 5 คน อันนี้ตีเอาเองนะคะ 15 กับ 05 ถ้าปังตีเองนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 9 ฝันว่าผู้ชายมาบอกให้ซื้อเลข 19 กับ 46 เขาบอกว่าให้ซื้อตัวละ 300 คูณ 300 ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ฝันว่าพระเทพมาที่บ้าน และให้แม่เนี่ยนวดให้ ท่านนอนให้แม่นวด เขาเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆ บ้านเลขที่ 1/736 ฝันดีมากนะ ตัวเนี้ย ปังชอบตัวนี้ที่สุดเลย ต่อมาผู้หญิงฝัน เขาบอกว่าฝันตั้งแต่ต้นเดือนตุลา ฝันว่ารถแฟนเนี่ยไหลเสียหลักเข้าป่า ทะเบียนรถ 6372 แล้วพอมาเมื่อเช้าเขาฝันว่า ผีแม่ลูก มาขโมยรถแฟนเขาทะเบียนรถ 6372 ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวันพระ ฝันว่ายายมากระซิบบอกอีกแล้วเลข 767 กับ 676 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 12 ฝันว่าผู้หญิงมาบอกเลข 7612 แล้วบอกว่าชอบนะ ตรงกับทะเบียนรถแฟน 7615 คนนี้เล่นฮานอยแล้วก็เล่นหวยไทยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 10 ฝันว่ามีคนเนี่ยเขียนเลขใส่กระดาษให้ จำได้ลางๆ 67 ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า ไปที่ที่หนึ่ง ที่มีศาลกุมารไปกับเพื่อน แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่รู้จัก เพื่อนผู้หญิงเนี่ยชีวิตจริงเขาเนี่ยเสียแล้ว แล้วสั่งข้าวกินกัน คนฝันเนี่ยลุกไปจุดธูปขอหวยกุมาร กุมารพูดว่า ได้ ขอให้ถูก20 บาท คนฝันก็บอกว่า ไม่เล่น20 บาทเล่นเยอะกว่านั้น เขาหัวเราะบอกว่าอ่ะให้ถูกนะ เขาบอกว่าเลขธูปที่เขาเห็นนะ938เขาบอกกุมารหล่อมากเหมือนถอดจิตเป็นคนออกมาคุย ต่อมาผู้หญิง เขาไม่ได้บอกวันฝันนะแต่เขาไปคอมเมนต์ในโพสต์เก่านะ มี FC หลายคนบอกว่าให้ตามคนที่ฝัน1725ให้หน่อย งวดก่อนนู้นที่ออก935เนาะ เขาก็ฝันว่ามีคนมาให้เลขเขา35แล้วงวดที่แล้วก็มาให้อีกให้17กับ25ตัวสีแดงเลย งวดนี้เขาบอกแค่ตัวเลขมา20026996มีคนไปคอมเมนต์ถามว่า คือเลขตัวที่ให้เหมือนกับว่าตัวตรงๆอ่ะคือเลขอะไรอ่ะเขาไม่บอกเขาบอกว่า แล้วแต่จะซื้อ ปังก็เลยไม่ได้ไปคอมเมนต์ถามเขาว่าคนเดิมไหมอะไรไหมนะคะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์มาให้ก็ดีแล้วนะคะ02กับ69ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกว่าเขาอยู่ห้อง07ให้เราเนี่ยไปช่วยอะไรไม่รู้ที่ห้องคือเขาจำเนื้อหาไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะใช้ให้เขาไปทำอะไรที่ห้องนั้นนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า ขับรถแต่รถเนี่ยไม่ไปข้างหน้าใส่เกียร์เดินหน้าเหยียบคันเร่งยังไงก็ถอยหลัง พยายามคุมรถแล้วดับเครื่องสตาร์ทใหม่จึงเดินหน้าได้ทะเบียนรถ4075ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า พระบอกให้เก็บทองให้ได้มากที่สุด เราเก็บได้14ชิ้น แล้วพระก็ให้ผ้ายันมา3ผืน เราบอกแบ่งเพื่อนได้ไหมพระบอกว่าไม่ได้ คนฝันท้อง6 เดือนนะคะ เป็นเพศชาย ก่อนดูคลิป คนที่มาดูใหม่อย่าลืมขยายหน้าจอนะคะจะได้เห็น ตัวหนังสือเต็มๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเห็นได้ไม่สุดกระดาษ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าป้าขับรถถอยหลังลุยน้ำท่วม ทะเบียนรถ6686ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า ไปแทงเลขกับเจ้ามือ เหลือบไปเห็นหวยรัฐบาล เลยถามเขาว่ามี25ไหมปังคิดว่าเขาน่าจะเหลือบเห็นลอตเตอรี่มากฝ่า แต่เขาบอกว่าเหลือบไปเห็นหวยรัฐบาล เลยถามเขาว่ามี25ไหม เขาบอกว่าไม่มีมี52เขาก็เลยหยิบมาคนนี้เล่นรายวัน ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าผู้ชายมาบอกเลข40 50แล้วก็450ในฝันเนี่ยเขาซื้อ050แต่ดันออก015เขาบอกเสียดายมาก ต่อมาผู้หญิงฝันว่าพาลูกไปเที่ยว กลับมาไปทางที่ไม่เคยไปขี่รถตกคลอง ลูกไม่เป็นอะไรแต่รถพังทะเบียนรถ25ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า คลอดลูกแฝดผู้ชาย ทำคลอดเองคนเดียวในห้องนอนที่บ้าน บ้านเลขที่ 46/17 ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า ไข่ไก่เยอะมากทั้งบนบ้านทั้งข้างล่างบ้านบอกเยอะมากๆเลย บ้านเลขที่148ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่ามีคนเอาไหลบัวมาขายให้69 บาท2อัน ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันเห็นพญานาคตัวสีเงิน ท่านให้เลข ตัวเลขอยู่ที่ลำตัวท่านท่านให้ดูเอา คนฝันก็เห็นเลขนะคะ1579แล้วก็22คนนี้เล่นเฉพาะหวยรัฐบาล ตัวเลข9เท่ากับหัวก็จะเป็น6เลข7เท่ากับหัวก็จะเป็น1อันนี้ลองแปลงตัวเลขกันเอาเองเนาะ ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ ฝันว่าขี่ช้างและมีผู้หญิงเนี่ยเขียนเลขใส่กระดาษส่งมาให้ เลข747วันนี้ก็มีฝันแค่นี้ ทีนี้ เมื่อคืนบางก็ นั่งไล่ฝันเก่าๆเนาะ ฝันของงวดที่แล้วอะแล้วก็งวดก่อนนู้น เหมือนว่า ปังมีเวลาปังก็เลยนั่งไล่ดูว่าฝันงวดที่แล้วที่ฝันดีๆแล้วก็ยังไม่ออก ปังเขียนไว้แล้วปังไว้ตรงไหน งวดที่แล้ว ตัวเลขที่ยังไม่ออกที่ว่าฝันดีงวดที่แล้วที่ปังบอก39เนาะแต่มันออก38งวดนี้ปังก็เลยว่า39น่าจะมา ส่วน3ตัวบนเหมือนที่ปังเขียนเลย476 376 507 150 907 370ตัวเลขที่เห็นจะเป็น76 05แล้วก็07 3ตัวนี้นะคะ ข้างบนนะ ปังไล่จากงวดที่แล้วดูอะ มัน763ชนกัน2คนแล้วก็วันนี้มีคนฝันว่า อะไรนะพระเทพใช่ไหม พระเทพมาที่บ้านมานอนให้แม่นวดเนาะ ของเขาจะเป็น736 736งวดที่แล้วที่ว่ามีเด็กชี้เลข763กับอีกคนหนึ่ง แม่ที่ตาย เอา โพยหวยเก่ามาให้อ่ะ763แล้วก็ตัวเลข76ปังชอบอยู่แล้วไง ของแม่น้ำหนึ่งมัน176ใช่ไหมตัวเลขดังเราก็ไป367 376แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบคือ476 467งวดที่แล้ว07ก็มีคนฝัน แล้วก็งวดนี้ก็มีคนฝันหลายคนปังก็เลยว่า จริงๆอะชอบ07มากกว่า76ด้วยนะ ปังกะว่าจะหนีเลขดัง76ไป07ถ้าใครชอบก็ลองตามดูนะคะ อันนี้หวยรัฐบาลนะคะหวยรัฐบาล ก็ งวดนี้ก็ วันนี้มีฝันที่จะเล่า เพียงแค่วันนี้แต่ถ้าเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่ายังมีความฝันของ เมื่อวานที่ปังยังไม่ได้เล่า เมื่อกี้ปังเอาฝันของคนนั้นไปไว้ไหนแล้ว ของคนฝันแม่นงวดนี้20กับ69นะคะ2069ถ้าใครชอบก็ ไปหาลอตเตอรี่จัดเอาเด้อ ก็วันนี้มีแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะหวังว่างวดนี้ จะถูกหวยกันนะคะสวัสดีค่ะ